เรือนจำกลางบางขวาง จัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก พร้อมลงนามความร่วมมือ MOU เป็นเครือข่ายขับเคลื่อนและสนับสนุนการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE เมื่อเวลา 10:30 น.ที่เรือนจำกลางบางขวาง ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี นายสุธี ทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก พร้อมลงนามความร่วมมือ MOU เป็นเครือข่ายขับเคลื่อนและสนับสนุนการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ของเรือนจำกลางบางขวาง เพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีพิธีการจัดทำบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการประสานความร่วมมือการดำเนินงานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงประสานความร่วมมือ พร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้มอบธง TO BE NUMBER ONE ให้แก่หน่วยงานและเครือข่ายขับเคลื่อน TO BE NUMBER ONE แก้ไขป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พร้อมร่วมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดให้หมดไป สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน